Facebook Story TikTok เช็คอินให้เราแป๊บหนึ่งเท่านั้นได้คูปองไปใช้แทนเงินสดลดทันทียี่สิบบาทครับคูปองเราแจกให้เฉพาะท่านที่
อันนี้ก็ ลองจะไปเดิน เอาร้อยหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะคะ กับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พามาตะลุยรังสิตเลี้ยวจากตรงแยกรังสิตตลาดรังสิตอะฟิวเจอร์พาร์คเลยแถวเนี้ย มานะไม่ทันจะคลองหนึ่งดีแล้วหรอก หรือว่าคลองหนึ่งวะ ใช่ <laughs> รังสิตคลองหนึ่ง เราก็มาข้างๆนี่ไปรษณีย์รังสิต เรามางานตลาดย้อนยุคมหาสนุกรังสิตแฟร์ งานมีวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มิยอนะ ทีนี้ก็ถือโอกาสพาทุกคนมางานแฟร์บ้าง ไปเดินแต่ตลาดบางทีมันก็ไม่สดชื่นอ่ะ มาเดินงานแฟร์ มาถึงมันมีที่จอดรถข้างไปรษณีย์นะคะ จอดได้ แล้วก็จอดเสร็จแล้วก็เดินออกมา เดินออกมารุย เดี๋ยวก่อนอุ้ย ย่านเนี้ยขึ้นชื่อของความรถติดแต่ติดจริง นี่ค่ะอะไรชื่อป้ายของ ศิลปินที่มาแสดง วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่สิบหก วันนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่มีพี่มนแคน พี่มนแคนแก่นคูนวล มีลำบนูน มีละคงคอย มีกิ๊กลุงนภา มีพราวภัทรวดี คาราบาวก็มีอ่ะ โอ้โห นั่นค่ะ ป้าย นครนายกคลองหนึ่งใช่ เราอยู่คลองหนึ่งถูกต้อง ก็เดินไป เรื่อยๆ พอมาจากตรงที่ริมทางตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นแผงแบบมาขายของกระจุกกระจิก
ที่มาถึงนะครับผม อยากจะบอกให้ใครที่เดินทางมาเที่ยวงานครับ ถ่ายรูปเช็คอินนะแล้วก็เอาลงใน
นี่
Facebook TikTok ได้
ที่เห็นมีเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็มีจิ๊กซอว์
แล้วก็เอาคูปองไปใช้ครับผมว่าเราแจกให้ ท่านที่อยากได้ครับ
เขาเรียกอะไรวะเลโก้อะตัวต่อ
ก็ลง เดินหาก่อนนะเพราะว่าเราอยากจะแจกให้พี่น้องชาวรังสิตทุกท่านที่เที่ยวงานนะครับ
นะคะ มีน้ำหอมเกล็ดหอมมาลงมา
เป็นมูลค่ายี่สิบบาทนะ
อ๋อนั่นไง ดูก็ทำซุ้มด
ลดใช้ได้ทุกิร้าน
เก๋นะดูซุ้มเนี่ยอ้วนเออ
ใช้ท่านไหนก็ได้ครับผมที่อยู่ในงานคูปองยี่สิบบาท
อันนี้เราเข้ามาถึงโอ้โห
มาถ่ายรูปเช็คอินแป๊บหนึ่งพี่น้องจ๋าก่อนที่จะเข้าไปในงานนะครับจะต้องเดินย้อนกลับมาเนาะ
มีเต็นท์ฝนตกไม่ต้องกลัว
คูปอง
ขวามือของไปได้ไปนั่งกิน
หมดแล้วก็หมดเลยนะครับคูปองเปรียบเสมือนมีตังในมือ
ครัวจินดาแม่ค้าเต็มเลย
ยี่สิบบาทนะก็เรียกว่าใช้แทนเงินสด้
โอ
ได้ทุกร้านค้านะครับ คูปองเราแจกให้เฉพาะท่านที่
อันนี้ก็เข้ามาแล้วก็เจอว่ามี
ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กนะครับผมลง story TikTok ต่างๆนะครับ
ตลาดเดินด้านสองซอยนะ
เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพวกเราชาวงาน
มีซอยซ้ายขวา
ชีวิตของเราใช่ไหม ใครที่ยังเคย
จัดแล้วแสงไฟเขาได้มากเลยอ่ะ
เราแจกให้ฟรีท่านที่อยากได้ขอเชิญลูกบอลกับเรา
ขายแหนมด้วยฮะ
ตีว่าเรา
อ๋อแต่ว่าซุ้มนี้ที่เป็นมีบีไปนั่งทานได้เออ
ย้ายไปเรื่อย
เออ เฮ้ยแต่ก็จัดดูน่ากินอ้วน วันนี้มีมาถึงหกโมงนะ รถข้างนอกก็ติดแต่ข้างในนี่ก็มีคนมาเดินเยอะเหมือนกันนะอ้วนเนาะเออ อุ้ยเขาแสงสีสวยนะคะไฟให้สวยมากแล้วก็มีเต็นท์ แต่ตอนนี้เหมือนลมมันไม่เข้าอ่ะ แล้วดูขนมปังนี้สวยเนาะ ขนมปังนี้น่ากินอืม โอ้ยของดอง โอ้หอย ซื้อว่าหอย หอยแครงโลละร้อยเอง คุ้นๆไหม เออ มี กะละแมใช่ค่ะมีหนมเบื้องขายหลากหลายมาก จริงๆแหล่งนี้น่าจะเป็นแหล่งที่คนมากันแบบเยอะๆนะเพราะว่ามันรังสิตอะค่ะจะมีทั้งแหล่งชุมชนหมู่บ้านพนักงานอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนักเรียนนักศึกษาก็มา น้ำนางเอก อุ้ยงานงานเข้ามาข้างในลึกเหมือนกันค่ะใหญ่ด้วย เอาป่ะ ซื้ออะไรป่ะ อืม อ๋อ มามีขายรถด้วยเหรอ มีเปิดบูธด้วยมีคลุก หมู อ๋อข้างหน้าเดินเข้ามามีสองเส้นแต่พอเข้ามาถึงตรงจุดที่เป็นยืนอยู่ตรงนี้นะรวบกันเป็นเส้นเดียว โหงานใหญ่อะ ดูหนมจีนเดี๋ยววัน สารพัดอะหนมจีนอะ น้ำยาปูอ้วนน่ากิน ตรงโซนนั่งกินนะคะเยอะมากเลย เฮ้ยดูจากสายตาข้างในเนี่ยเขาเขียนว่าทางไปสวนสนุกกับไปคอนเสิร์ต ป้ายบอกนะอยู่ข้างหลังนู้นเลยอ่ะ นั่นแสดงว่าคนที่เดินผ่านตรงนี้จะต้องผ่านของกินกันหมดกว่าจะไปถึงคอนเสิร์ตข้างหลัง วันนี้รู้สึกว่าวันนี้มันร้อนนะ วันนี้วัน ศุกร์ที่สิบสี่ นั่นไงเขียนว่าทางไปคอนเสิร์ตและนู่น เป็นขออิงทางขวาก่อนแล้วกันนะ วันนี้เป็นหมูกระทะ เออ หุย คนคนตอบรับดีเลยนะ วันวันนี้สิบเอ็ดใช่ไหมสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่วันนี้วันที่สามแล้วแหละ สิบสามทุกคนแน่นมาก
ไปได้พี่ดอกละตัวเลยดอกละตัวจ้ะดอกละดอกพี่ดอกละตัว
โอ้ยนี่มีของของของกินเล่นยุคเก้าศูนย์
ไปได้พี่ดอกละตัวเลยทุกดอกมีรางวัลพี่แบ่งดอกก็ได้เหมาดอกก็ได้ดอกละตัว
โอ้ของเล่นร้อยบาท โอ้
โตมา
ถ้าตรงเข้าไปก็เป็นการละเล่นค่ะจะเป็นของประลองความแม่น
ไปได้พี่ดอกละตัวเลย
แล้วก็มีมือถือนะ
ไปได้พี่ดอกละตัวเลยดอกละตัวมีรางวัลทุกดอกพี่
โอ้ดูกิฟต์ดิ
ดอกละตัว นี่มาปากันเร็วดอกละตัวเลยสามดอกห้าสิบ
เกงยีน
มีรางวัลทุกดอกพี่ แตกหนึ่งดอกสองดอกได้หมดนะ
แสดงว่าโซนข้างหน้าคือของกิน ตื่นเต้นเร้าใจ โซนข้างในเป็นโซนของใช้ แล้วก็จะค่อยไปสวนสนุกกับคอนเสิร์ต เฮ้ยงานเฮ้ยรังสิตที่มีแบบ พื้นที่ว่างขนาดนี้ให้เราจัดนู่นจัดนี่เหรอ น้อยเดียว
จะมาส่งใหม่นะ
เสื้อผ้าแฟชั่น
หลังเดียว เบอร์สอง
อุ้ยเจอสวนสนุกแล้วจ้า สวนสนุกใหญ่น่าตื่นเต้นมากเลย
สี่คน
อันนี้บิงโก
เก้า
โอ้บิงโกแล้วอุ้ย
แจกตัวใหญ่
ข้างในมีของกินอุ้ยอันนั้นไอ้กิ้งค่ะลังเบลเลอร์เลย
เลยซ้ายขวาเข้ามาแจก
อารมณ์เหมือนงานกาชาดบางบัวทองแล้วเนาะเออ
หนึ่งร้อยบาทสิบใบครับ
นี่อันนี้ก็มีของกินบ้างค่ะปะปายมียำ มีเฟรนช์ฟรายยาวๆนะ แล้วก็มีลูกชิ้น เพราะโซนนี้ทุกคนคือคนต้องเดินเข้ามาแล้วเพื่อจะมาเล่น มาลองความแม่นเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนอ่ะอุ้ย ใหญ่อ่ะ
ง่ายๆเลยครับดูง่ายๆเลยครับดูทั่วจากทางร้านก่อนครับ
เฮ้ยที่จัดเขาใหญ่เนาะสถานที่อ่ะ
อ่า
โชคดีมากเลยในช่วงหลายวันมานี้ฝนมันไม่ตกอ่ะ
งานมาแจกเองเลย
โอ้โห
อยากแจกเขาอยากแจก
เนาะช่วงหลายวันที่ฝนไม่ตกอ่ะยินดีกับเขาด้วยอ่ะแล้วก็ทำให้งานมันคือคึกคักแล้วน่าเดิน โอ้โหเข้ามาข้างในนี้ยังมีเสื้อผ้า แล้วก็ชิงช้าสวรรค์ค่ะ ชิงช้าสวรรค์สีขาวๆอย่างเงี้ยดูสะอาดน่านั่งมากเลยอ่ะนี่ไง โอ้โห ก็คือเป็นตอบโจทย์นะตอบโจทย์ทั้งแบบว่าพ่อบ้านแม่บ้าน หนุ่มสาววัยรุ่นเด็กๆลูกๆนะเพราะว่ามีการเล่นหมดเลย บ้านบอลอ๋อนั่นไงค่ะข้างในสุดเป็นคอนเสิร์ต วันนี้พี่มนแคนกว่าจะมาเจอพี่มนแคนได้เดินเข้ามาลึกมากเลย เอาว่าไปเดินแล้วทางนี้เลย ตรงนี้เป็นรถอุ้ยรถอย่างนี้ไม่เคยเห็นอ่ะเออ เสียดายไม่มีใครเล่นให้เราดู ตัวค่ะรถ แต่เราไม่มีใครเล่นให้เราดู โหแบบว่าดูน่าตื่นเต้นมาก จริงๆน่าจะมีพวกแนววัยรุ่นอะเนาะเด็กนักเรียนอะไรเงี้ยมาเล่นบ้างอะ อ๋อไป ข้างในตรงนั้นเป็นรถบัมค่ะ เออไป
เรียนเชิญนะฮะเปิดให้บริการกันแล้วนะครับร่วมสนุกกันได้ฮะ
ย้อนไป
เด็กก็นั่งได้ครับผู้ใหญ่นั่งก็ได้ครับมาถึงแล้วฮะยินดีต้อนรับทุก
ที่พี่พาไปงานกาชาดบางบัวทองมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
เปิดให้บริการแล้วนะฮะร่วมสนุกกันได้ครับจะเป็นเครื่องเล่นสไปเดอร์แมนฮะ
ก็จะมีอย่างเงี้ยมีเครื่องเล่นแบบอลังการ
หรือจะเป็นเรือไวกิ้งครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะ
ใหญ่ๆหมดเลย แล้วก็มีสไปเดอร์แมน ไม่มีคนเล่นอ่ะในเรื่องของเรื่องอ่ะไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะให้เล่นเองก็ไม่ไหวดู เฮ้ยดูไอ้นี่เขาไวกิ้งอ่ะ อ๋อ นี่ไวกิ้ง
มาถึงกันแล้วเรียนเชิญนะครับมาถึงกันแล้วเรียนเชิญนะ
ไป ตอนนี้ได้ไหมไม่ได้ไหม อันนี้เขาจะมีแบบเป็นแครอทเนาะให้สัตว์ ใช่ให้กระต่าย จริงๆอ่ะงานแฟร์มายุคหลังๆเนี่ยนะคะ องค์ประกอบอ่ะ จะมีจัดใกล้ๆกันคล้ายๆกัน ความอลังการมีหลากหลาย แล้วก็ทำให้คนแบบว่า มาเดินเนี่ยมีความตื่นเต้นเร้าใจตลอด นะคะไก่ย่าง
บิงโกแล้ว
โอ้ไปแล้วแล้วเดินกลับ
ได้โอนได้สแกนจ่ายได้
วันดูไก่ย่างป่ะ
เล่นมีแจกกันจริงอยู่แล้วครับคืนที่สี่ของทีมงานน้องๆใครจะเล่นบิงโกเข้ามานั่งกันได้สี่ป่ะ เล่นได้นั่งได้ครับเชิญเลยนะครับใครจะเล่นบิงโกเข้ามานั่งกันได้เลยเชิญเลยจ้า
เอาเมื่อกี้เขาบิงโกไปแล้วค่ะอันนี้เขารอบใหม่ อันนี้ไปเดินกลับออกมาแล้วนะคะถ้ากลับมาก็จะอิงทางขวามือของบินต่อนะเพราะว่าเราเดินอิงมาทางซ้ายมือตอนขาเข้า
รอบนี้บิงโกเข้ามาเล่นได้นั่งได้
จริงๆเราเป็นแค่สาย survey นะเราไม่ใช่สายเล่น
รอคอยรอแจก
เน้นอย่างเดียวคือสายกิน แต่เดี๋ยวนี้กินมากไม่ได้สูงวัยอุ่นใจยิ้มยิ้มแล้วก็เดี๋ยวเป็นโรคโรคนี้ เอาเอาแล้วกันค่ะกินพอเท่าที่ร่างกายเราได้เนาะ สุขภาพใครก็ต้องรู้ใจตัวร่างกายตัวเองสิบบาท
สามารถสะสมได้พี่ปลาเพิ่มได้พี่อยากได้ตรงไหนปลาตามเลขนะพี่ ไปได้พี่หนอตัวเลย เออ
ลาบูบูนี่เป็นของ souvenir
ไปได้พี่หนอตัวเลยจ้ะมีสองดอกพี่แปดดอกสองดอกได้หมดเลย
ของพรีเมียมที่คนแบบ เล่นแล้วเอากันเยอะนะ
เออ ได้พี่หนอตัว
ตอกเส้นสีพายที่กระแสกำลังมามากเห็นเขาออกแทบทุกแฟร์เลยอ่ะ จริง
ไปได้พี่หนอตัวเลย
ๆลองจะเป็นยังไงวะตอกเส้นนะอ้วนตอกเส้นสีไพ
มีวันที่สองพี่หนอตัว
คืออะไรขาหมูเหรอ
ขาหมู
หางหมูหางหมู เฮ้ยดูลูกตาลเขาดิน้ำลูกตาลเขาน่ารักอ่ะว่าลูกตาลเขาสดๆอ่ะเออ ดูไก่ย่างนิตยาโอ้ อันนี้เป็นทาร์ตไข่พระนครค่ะ คุณก็มาเลือกได้เลยชิ้นละสิบบาท โอ้ยคนเยอะ คนให้ความสนใจเยอะแยะ เชี่ย ตกหลุม อันนี้แหละคะ โรตี เฮ้ย โรตีแบบใหญ่ๆอ่ะ โตเกียว ตรงนี้นะคะ คิดว่าตรงนี้ผมมีปิดปิดกั้นกั้นตรงข้างนู้นน่ะ ลมมันก็จะไม่ค่อยโฟหน่อย ก็ก็ใครเดินมาที่ถนัดอะไรเงี้ยก็พกยาดมยาหม่องอะไรเงี้ยมาหน่อยนะทิชชูทิชชู่อะไรเงี้ยมา เมื่อตอนขามาเมื่อกี้เราเข้าซอยนู้นอันนี้เราขาออกเราตรงนี้ ที่ขาดไม่ได้คือร้านปังเวอร์ค่ะ ปังเวอร์เยอะๆเลยปังเวอร์เยอะๆเลย โอ้เขามีไข่ข้าวเหรอ โอ้นี่ปลาหมึกเหรอ เออ โอ้เดี๋ยวนมเหมือนเขาทำเองข้างล่างข้างหลังนู้น อืมอ๋อนางเล็กค่ะ นี่เขาเก็บปากหม้อ เขาเก็บปากหม้อที่นั่งทานแล้วก็มีกับน้ำซุปอ่ะ โหแมลงทอดบางเจ้าก็คึกคักนะ ปลาหมึกทอดนี่โหอลังเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้หลังๆนี้คือเห็นไข่เต่านี่เยอะมากเลยน้ำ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 ลูกตาล โอ้ย ว่าหอย อันนี้ เมื่อเดิน survey ครบหมด คิดว่าครบแหละ แล้วก็ก็กลับไปหาของกินที่เราตั้งใจจะซื้อ มะม่วงไม่เอาเหรอ เหรอ ที่ผู้ชายเล็งไว้คือของเปรี้ยว ผู้ชายใส่เปรี้ยว ก็จะมาเอา อีมะม่วงคลุกเลยที่ใครตามเป็นคลิปเป็นดูนะ ทุกแฟร์ทุกคลิปนะ ถ้าเจออีมะม่วงเปรี้ยวเนี่ยเอา ผู้ชายเอาผู้ชายชอบ <laughs> ไม่ใช่เป็นกินนะของเนี่ยพวกเนี้ยเปรี้ยวๆอ๋อไอ้เกี๊ยวเนี่ยเขาให้เลือกเอง นี่ไงเจอแล้ว อืม แล้วค่ะ ต้องสับเองเลย เออ ใช่ มีตะลิงปิงด้วย ปกติอะไม่ค่อยมีตะลิงปิง แล้วก็มีมะนาวยำโอ้ย ที่นี่แปลก เห็นอยู่ทุกงานก็คือกะละแมที่เขามากวนกันอย่างนี้แหละ
เส้นเล็กแห้งเหนียวนุ่มอร่อยอร่อยกล่องละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีไม่ต้องปรุงกล่องละยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเชิญ
แห้งยี่สิบห้าบาทเองอ่ะดูดิ เออ ไปแล้วนะบินจะกลับแล้วรู้สึกว่าบางทีอากาศมันบางครั้งมันก็อากาศโคมบางครั้งอากาศมันก็ปิด
แวะเข้ามาชมมาชิมกันก่อนได้
ไปแล้ว ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะแล้วก็กรุณากดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้รอ
เส้นเล็กแห้งกล่องละยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาท
อี พี ถัดไป
ราคาถูกใจ
เผื่อบินจะไปที่ตังไหนแฟร์ไหนงานวัดที่ไหนงานตลาดที่ไหนแล้วก็ตามไปได้เลยบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะจบด้วยหอยเนี่ยหอยอุ้ย เออนึ่งแล้ว เออ